ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปกันที่โรงแรมอันฟาฮัตที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้มีพิธีมงคลสมรสระหว่างน้องนาเดีย นางสาวนิชารีเทพลักษณ์ กับน้องไฟซอนนายอภิสิทธิ์มหมัด นี่เป็นคลิปภาพบรรยากาศรวมๆของงานนี้นะครับ เป็นงานแต่งในแบบของมุสลิม เริ่มจากตอนที่ขบวนเจ้าบ่าว ขบวนขันหมากเข้ามาในงาน ใครเคยเป็นเจ้าบ่าวนี่แหมรู้ดีเลยครับ วันนี้ไม่ว่าจะสวยจะหล่อมาจากไหน แต่ว่างานนี้แพ้เจ้าบ่าวครับ ราศีเจ้าบ่าวนี่ออร่าขึ้นหน้า เป็นวันที่หล่อที่สุดในชีวิตลูกผู้ชายเลยครับ บรรยากาศในงานนี่ทุกคนที่มาสวยสดงดงาม ยิ้มแย้มกันทั้งงานเลยครับ ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าว ทั้งฝ่ายเจ้าสาว รู้สิครับ มีความสุขจริงๆ ไม่เฉพาะคู่บ่าวสาวนะครับที่มีความสุข คนที่มาร่วมงานก็มีความสุขครับ และที่สุดของงานแต่งงานนี้ที่ทำให้ทีมงานตัวพ่อต้องไปเลยนะครับ ก็คือ <laughs> เจ้าภาพไม่รับซองจากแขกที่มาร่วมงานนะครับ <laughs> ให้ทุกคนร่วมงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสกินฟรีครับ ไม่ต้องใส่ซอง เพราะว่าทางพ่อแม่ของฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพก็คือนายสมโชคเทพลักษณ์และก็นางมาเรียมหยีเสนเบลละนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านแว่นมาเรียมออปติกที่หาดใหญ่ในและก็ที่มอ บอกว่าต้องการที่จะทำบุญพร้อมๆกับการจัดงานแต่งงานให้กับลูกสาว เพื่อให้เป็นงานแต่งงานที่เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความเป็นสิริมงคล และก็เป็นการทำบุญ ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่งงานลูกสาวเสร็จก็ไปทำฮัจญ์ต่อเลยครับ โดยเชิญญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและก็แขกทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและก็ฝ่ายเจ้าสาวมาร่วมงาน 700 คนครับ และให้ทุกคนได้มาพบปะและก็ร่วมในงานเลี้ยงด้วยความสบายใจครับ โดยที่ไม่ต้องมากังวลครับว่าจะต้องใส่ซองให้เท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาว ตั้งใจอยากทำให้ลูกสาว และก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ พิธีก็เริ่มจากการนิกาหรือว่าพิธีแต่งงานตามบทบัญญัติที่ถูกต้องของศาสนาอิสลามนะครับ พอนิกาเสร็จก็พาเจ้าบ่าวขึ้นไปรับเจ้าสาวที่ห้องหอ ไปดูครับว่ากว่าจะเข้าได้นี่ใครที่เคยแต่งงานรู้ดีเลยครับว่าหลายด่าน <laughs> แทบคลานเลยครับ ไปดูครับ
ขอดังอีกค่ะ ขอดังอีกค่ะ มาขอหลานสาวแล้วขอดังๆเลยค่ะ
รักนาเดียครับ
ดังกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ
ให้หมดไหมให้หมดไหม ให้หมดเลยดังๆเลยดังๆเลย
ดังๆเลยลูก
ดังบอกนาเดียเลยนาเดียฟังนาเดียฟัง นาเดียฟัง
<laughs> <laughs> น้องไฟซอนครับพูดดังๆตามที่เขาบอกนั่นแหละครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตแล้วครับที่จะมีโอกาสเสียงดังใส่น้องนาเดียเพราะว่าหลังจากนี้เงียบดีที่สุดครับ ทีมงานตัวพ่ออยากให้ดูบรรยากาศของพิธีแต่งงานแบบอิสลามนะครับโดยเฉพาะไฮไลท์จะอยู่ที่พิธีนิกะห์ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะครองคู่อยู่ด้วยกันไปดูครับเจ้าบ่าวงานนี้จะรับเจ้าสาวติดไม่ติดเพราะว่าต้องนั่งนิกะห์บนเวทีคนเต็มห้องเลยครับแล้วก็ต้องพูดผ่านไมค์ด้วย
السلام عليكم
ไปฟังชัดๆครับ
بسم الله الرحمن الرحيم يا أخي فيصل أزوجك على ما أمر الله من ساكن معروف أو تسريح بإحسان น้องไฟซอน ผมทำการนิกาคุณนะผมทำการแต่งงานคุณ กับนางสาวนาเดีย นะซึ่งพระของเธอนะได้มอบหมายให้ผมทำการนิกาให้ผมโดยอีซีกาเวน10,000 บาท
ผมรับนิกาห์นางสาวนาเดีย เป็นภรรยาของผม ด้วยสินสอดที่ตกลงกันไว้
บารักัลลอฮ์บารักัลลอฮ์ตอนนี้นะครับ
อัลฮัมดุลิลละครับงานนี้เจ้าบ่าวรับทีเดียวติดเลย
ตามหลักของศาสนาอิสลามเลย
งานแต่งงานนี้นี่ถ้าภาษาพี่น้องมุสลิมนี่ก็ต้องบอกว่าบารักัตหรือว่าสิริมงคลจริงๆครับเพราะนอกจากจะเป็นไปตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามแล้วนะครับก็ยังมีพิธีอ่านดูอาขอพรและก็การอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อความเป็นสิริมงคลของการเริ่มต้นชีวิตคู่ ดูรอยยิ้มของแม่เจ้าสาวสิครับความสุขของแม่ก็คือเห็นลูกมีความสุข
ไหมเห็นแหวน
และมาดูรอยยิ้มของคุณพ่อเจ้าสาวสิครับ
ทำไงก็ได้นี่ นั่นแหละ
ความสุขของพ่อก็คือเห็นลูกสาวมีความสุข
ทำรูปหัวใจได้ไหมอ่ะ ทำรูปหัวใจเห็นไหมอย่างนั้นก็ได้โอเคมาเบียดกันนะอย่างนั้นแหละนั่งชิดนั่งชิดกันหน่อย อย่างนั้นแหละ โอเค
เรามาทิ้งท้ายบรรยากาศงานแต่งงานของน้องนาเดียกับน้องไฟซอนด้วยการอัญเชิญองค์การอัลกุรอานจากเมาลานาอับดุลรอซักมหาชัยและก็ร่วมกันอวยพรให้กับบ่าวสาวคู่นี้มีความสุขในวันแต่งงานและครองคู่อยู่ด้วยกันทั้งในโลกใบนี้และในสวงสวรรค์ตามวิถีแห่งอิสลามนะครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.